จิรัฏฐ์ท้ากหขอไปถ่ายบ้าน บิ๊กตู่ ได้ไหมซัดหยุดโหนทหารชายแดน หากิน จิรัฏฐ์ทองสุวรรณอัดกองทัพหยุดโหนทหารชายแดนหากิน ถามสุทินกล้าไหม ให้เข้าไปถ่ายบ้าน บิ๊กตู่ สนามงู คอนโดนายพล แฉพบทยอมรับทำไอโอเทิดทูนสถาบันของงบ 7.9 ล้านบาท วันที่ 20 มกราคม 2567 นายจิรัฏฐ์ทองสุวรรณ สส ฉะเชิงเทราพรรคก้าวไกล กก.ในฐานะโฆษกคณะกมธ.การทหารสภากล่าวถึงกรณีนายจิรายุห่วงทรัพย์โฆษกกระทรวงกลาโหมระบุถึงกรณีพลอยไพพลินยูทูบเบอร์อินฟลูเอนเซอร์ถ่ายทำคลิปทหารมีไว้ทำไม EP 1 ตอน ลองใช้ชีวิตเป็นทหารชายแดนเหนือ 3 วัน 2 คืนแอลไทย เมียนมานั้นทำนองหลายกระทรวงก็ทำประชาสัมพันธ์ปกติหากทำออกมาแล้วเป็นผลบวกก็ถือเป็นประโยชน์ว่าถ้าทุกหน่วยงานราชการทำแบบนายจิรายุอ้างได้หมดงบแผ่นดินที่ใช้คงมหาศาลกองทัพควรตอบเรื่องทหารมีไว้ทำไมด้วยการกระทำไม่ใช่โหนทหารชายแดนหากินเงินเดือนพวกเขาเหล่านั้นน้อยมากงานก็หนัก ยังใช้ลาใช้ล่อใช้ม้าขนส่งเดินทางอยู่เลยคลิปที่น้องพลอยทำควรเอาไปให้บรรดานายพลดูสภาพห้องพักทหารชายแดนบนดอยน่าหดหู่มากเมื่อเทียบกับงบประมาณกองทัพปีละเกือบ 200,000 ล้านบาทและมีช่วงหนึ่งในคลิปน้องพลอยชี้ไปที่ฝั่งตรงข้ามซึ่งพื้นที่พม่าว่าปรากฏว่ามีถนนตัดไปจุดเฝ้าระวังของเขาใช้เวลา 15 นาทีจากทางขึ้น แต่ทางฝั่งไทยต้องเดินเท้า 2 ชั่วโมงในว่าหน้าที่ทหารตามชายแดนสำคัญนายพลทั้งหลายของกองทัพของกลาโหมดูแลคนสำคัญแบบนี้ หรือและร้อยเอกหญิง2คนตอบคำถามนี้ไปแล้วว่าทหารมีไว้ทำไมมีไว้อำนวยความสะดวกให้ยูทูบเบอร์ นายจิรัฏฐ์กล่าวต่อว่าฝากตั้งคำถามถึงนายสุทินคลังแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมที่บอกถ้ามาขอถ่ายทำกองทัพก็ต้องอำนวยความสะดวกตนขอตั้งคำถามว่าทหารหญิงยศร้อยเอก2คนที่ไปถ่ายทำด้วยกับน้องพลอยเป็นทหารชั้นสัญญาบัตรเดินทางจากกรุงเทพมหานครบินไปจังหวัดเชียงใหม่พาไปขึ้นเขาเสร็จก็บินไปจังหวัดปัตตานีต่อถ้าตนขอไปถ่ายทำบ้างกองทัพหรือนายสุทินจะอนุญาตพร้อมอำนวยความสะดวกเหมือนเคสน้องพลอยหรือไม่ตนอยากไปถ่ายทำหลายที่จะอนุญาตหรือไม่อาทิคอนโดสำหรับนายพลแถวเกียรติกายมี 18 ชั้น 1 ยูนิตกว้าง 94 ตารางเมตร 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องรับแขกที่จอดรถห้องละ 2 คันจะไปดูที่อยู่ราคาเป็นล้านหรูหราแค่ไหนนายพลอยู่กันอย่างไรมีการแอบปล่อยให้ใครเช่าหรือไม่ นายจิรัฏฐ์ยังกล่าวอีกว่าสถานที่จะขอเข้าไปถ่ายทำต่อมาคือสนามกอล์ฟการตรัสสนามงูอยู่ใจกลางรันเวย์สนามบินดอนเมืองสนามนี้เหล่านายพลชนชั้นนำเข้าไปใช้บริการซึ่งเป็นสวัสดิการภายในไม่ให้คนนอกเข้านายจิรัฏฐ์พลเรือนธรรมดาขอเข้าไปถ่ายทำได้หรือไม่อยากจะไปดูว่าเครื่องบินจะติดหัวขนาดไหนตอนวาดวงสวิงนายสุทินนายจิรายุหรือกองทัพรบกวนแจ้งด้วยว่าติดต่อขออนุญาตที่ใครจุดไหนและในเมื่อน้องพลอยพาไปดูที่หลับนอนของทหารชายแดนตนจึงอยากขอเข้าไปทัวร์ถ่ายทำบ้านพักของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา อดีตนายกในฐานะองคมนตรีได้หรือไม่นายสุทินจะตอบเองหรือให้นายจิรายุออกมาตอบ ก็ได้กล้าอนุญาตหรือไม่จะอำนวยความสะดวกให้ หรือเปล่า นายจิรัฏฐ์กล่าวต่อว่างบลักษณะนี้ไม่ค่อยโผล่ให้เห็นตามหลักการสภาสามารถตัดทิ้งได้งบ PR ไม่รู้กองทัพไปแอบไปซ่อนไว้ตรงจุดไหนของงบรัฐยิ่งปีนี้งบ 67 ยิ่งไม่เห็นเลยมีแต่ของงบกองทัพเรือที่โชว์ราเลยว่าเป็นงบรายจ่ายอื่นค่าใช้จ่ายปฏิบัติการจิตวิทยาของโครงการเสริมสร้างความเข้าใจและประสานความร่วมมือวงเงิน 7,951,500 บาท โดยพลเรือเอกอดุงพันธ์ อิพบทรเป็นคนตอบชี้แจงเมื่อถูกกมธ.งบประมาณถามเมื่อสัปดาห์ที่แล้วว่าเป็น I.O. เชิงบวกเพื่อเทิดทูนสถาบันไม่ได้ทำ I.O. เชิง Negative หรือ A ชิงได้ค่าแบบที่ทำกัน เป็นผบ.ทร.คนนี้ที่ยอมรับว่าตัวเองเป็นคนคุมทีม I.O. ด้วยตัวเอง ผมได้เห็นคลิปของทร.ซึ่งในคลิปนั้นเห็นผบ.ทร.คนนี้บรรยายบนเวทีพร้อมกับการฉายสไลด์ PowerPoint ประกอบหลายหัวข้ออาทิการสื่อสารกับสาธารณชนกองประชาสัมพันธ์สเสือลลิงกอไก่ทอนกองประชาสัมพันธ์กอไก่พอพานรอเรือทอนทีมโฆษกกองทัพเรือรวมถึงทีม IO ด้วยเป็นต้นนายจิรัฏฐ์ กล่าว